ตอนนี้ก็สอบถามหลวงพ่อครับวันนี้อยู่ตอนนี้ผมอยู่วัดไหนครับตอนนี้
นะ
อันนี้วัดชื่อวัด
อันนี้วัดไอ้กอบพ่อปอบางที
ชื่อจริงๆคือวัดกอก
ใช่
หรือเรียกพ่อป๋อบางทีก็ได้
วัด ใช่วัดกอบพ่อปอบางที
อยู่ระหว่างแต่ชื่อกอกก็ได้
ใช่แต่ว่าแต่ชื่อเต็มนะวัดปอปอบางที
แต่จริงชื่อหลัก แล้ววัดกอกชื่อทางการเนาะ
ใช่ใช่ชื่อส่วนมากก็จะเรียกว่าวัดกอกกันเลยไง
อ๋อ
วัดกอกเขาจะรู้ไง
มีสองกอกเนาะ
ใช่
กอกไอ้
กอกนู่นกอกอาจารย์
กอกลุงเขา
เจ้าคุณเขา
มีถามเรื่องกฐินบ้านเองมีวันไหนครับ
วันที่26
26
26เดือนนี้
วันเดียวอาทิตย์หรือเสาร์ครับ
ตรงไหนจะตรงวันอาทิตย์นะ
ก็
เดี๋ยวโยมออกไปดูป้ายก็ได้
ไปโอเคครับ
ป้ายอยู่นั่นเดี๋ยวป้ายอยู่ท้ายมือ
วันนี้ก็ได้โอกาสเอา
จ้า
น้ำมาตนะมาถวายหลวงพ่อหลวงพ่อชื่ออะไรครับ
สมพงษ์
สมพงษ์คนก็นี่นี่
จ้าจ้า คนปีใหม่
คนมีไม้
มา
มาอยู่บ้านเองนั่นยังครับ
อยู่นี่4 พรรษา หารวมจุดก่อนแล้ว6 พรรษานี่ จ้า
แค่นี้แหละครับมาแวะเยี่ยมเยียนทางครับ
จ้าดีเลย เราไปทำบุญกันดีแล้วโยม
ครับผม
จ้าเจริญพรเจริญพรจ้า นี่แหละมาถวายน้ำปานะ
ครับ